สดเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับ ก่อนหน้านี้ที่จะมีวันนี้ขึ้นได้ก็พี่ธนิตมาหลามอ้อมก็โทรศัพท์หาผมจากกาญจนบุรีเลย บอกโอ้โหคันมาเลยทีนี้ <laughs> ไปที่แปดริ้วทีนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ใจฟ้านะครับ ก็เป็นเกียรติครับที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆนะครับ ปกติแล้ว ทีมออลสตาร์กาญจนบุรีของพี่ธนิกแล้วก็เพื่อนเราแขกเราเราจะมีกิจกรรมสาธารณกุศลกันนะครับ ตามต่างจังหวัด แต่วันนี้ก็เนื่องจากเวลาน้อยเราเรานัดกันมาเล่นสนามดีๆกันนะครับ ก็เป็นเกียรติครับ แล้วก็ ในนามของทีมเพื่อนลงแขกเนี่ยถ้ากระทบกระทั่งหนักนิดเบาหน่อยเจ็บนะขออภัยนะครับ ขออภัยแทนเพื่อนๆด้วย แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวมีโอกาส อย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ ทานข้าวทานปลาก่อนนะครับ ร่วมสังสรรค์จะได้เราได้รู้จักกันนะครับ เดี๋ยวผมขอส่งไมค์ให้น้ำอ้อมเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ ในเอ่อเป็นตัวแทนของทีม All Star กันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทีมท่านรองแขกแล้วก็ทีมธนิตนะคะ ที่ได้เชิญทีมเรามากระชับมิตรนะคะสามเส้าในวันนี้ก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ หวังว่าก็จะได้ร่วมทำกิจกรรมการกุศลดีๆ อีกเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมผมนิกนะครับในนามธนิก เก้าแปดสี่ ครับก็จะมีเฮียสงนะครับเก้าแปดสี่แล้วก็พันเดชศูนย์ล้อนะครับขอขอบคุณนะครับทีมเพื่อนรองแขกซึ่ง มาอยู่ประจำแล้วก็ท่านเสนะครับทีมออสตาการจันทบุรีครับเป็นเกียรติอย่างสูงครับที่เราไม่ได้ร่วมออกกำลังกายด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
มีเอ่อ At First นะครับของหนึ่ง ได้มีจิตสาธารณกุศลบริจาค ข้าวสารวันนี้นะในโอกาสวันเข้าพรรษานะครับ แล้วก็มีเสื้อกีฬา ให้กับเด็กๆและเยาวชนของทาง Academy วัดพระพุทธบาทน้ำพุไปใช้ในกิจการเพื่อสาธารณกุศลครับปรบมือด้วยครับ ขอที่ส่งนี้ให้กับทุกท่านได้รับบุญนะครับ ถูกหวยทุกคนนะครับ
ผมผมผมร่วมบริจาคเงินสดห้าพันร่วมกันครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
แจกของผม โอเค
พี่ พี่ธนิตทำบุญร่วมเพิ่มอีก ห้าพัน บาทครับ ขอบพระคุณครับ ขอให้ถูกหวยร้อยล้านพันล้าน ห้าพัน บาทที่ของพี่ธนิตนะครับ เพิ่มไปเพิ่มเติมจากข้าวสารไปครับย้ำย้ำ คืนคืนนี้แจกแบบนี้ด้วยนะ ขอบพระคุณครับ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับทั้งสองทีมนะคะ จากทีม All Star กันค่ะ
ฮัลโหล
เน็ตไม่ดีเหมือนเดิม
เอ้า ทำไมวะ
นะครับเชิญครับ
งงเลย
เป็นอีกแล้วนะครับ แต่ฉันกดบันทึก
ไอ้
กรรมการเป่านกหวีดเริ่มต้นครับ ทีมรองแขกครับได้เคลียร์ อ๋อพี่มนต์เกียรติกุลครับ แล้วก็ ท่านที่สามนะครับ คุณพนมนะครับ จันสีทองนะครับ เรามาดูยังไงครับ มองหาเพื่อนแล้วก็โยนมาลูกนี้ถึงเพื่อนจริงๆลูกนี้แม่
ครับ
แป๊กออก
ลูกนี้เป็นลูกอันตรายครับแต่ออกไปก่อนฮะสุดหน้าเพื่อนสามเดือนกว่าถึงเอาหลุดเดียวมาแล้วฮะศิลอดพลิกเรียบเรียบโอ้โห โอ้ ว่าขึ้นมาสามคนเลยครับมีช้อยเลือกเลยครับจะเปิดจะยิงก็ได้นะครับ
โอ้โห
สามประสานครับของเพื่อนรองแขกวันนี้ขึ้นนำยิง
ไม่ไม่ค่อยให้ speed เพราะว่าด้วยอายุ แม่
โอ้โหนี่ตัดสินใจดีครับนี่ครับบอลจบ ขอบอลด้วยฮะขอบอล
บอลอะไรที่ มัน save ได้ก็ต้อง save ให้กันหน่อย
เอาครับเริ่มเข้าเกมแล้วแม่เกือบไปแล้วก็จังหวะซ้ำไหม
นะครับเพราะว่า ไม่ นิดเดียวนิดเดียวตรงนี้
เก็บยัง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 โอ้โห
ยังไม่มี
ยัง ยังจังหวะบอลอาวุโสเขาบางครั้งก็มีจังหวะนะครับการสปีดบอลเท้าต่อเท้าแล้วยิงไกลลูกนี้แม่
เอางั้น เออ แม่ บทไปหน่อยบทไปหน่อยพี่
บท บทไปนิดหนึ่งนะครับ
ที่เห็นเมื่อกี้ไม่นิดนะพี่ เออเออ ถ้าเสียประตูต้องโทษคุณแจ็คธันวานะครับแต่ผมถือว่าขึ้นแล้วไม่ยอมลงอ่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ลูกนี้สามารถซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งข้ามคานไปสองคืบ แจ็คธันวาครับ ลูกนี้ไม่ล้ำครับเล่นต่อสายธรรมชาติลูกนี้ ม้วนหนีประตูไปหน่อยเดียวครับ ด้วยชื่อจันจวงนะครับแอะเอื้อคนเดียวแล้วโล่งๆสายมีสายมี ไม่สายมียิงเองก็ได้ให้เพื่อนก็ได้ใจกว้างอยากกระทะเลลูกนี้ยิงเองดีกว่า ตำรวจท่องเที่ยวนะครับลูกนี้ไม่ล้ำครับ ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีซ้ายขวามีหมดครับคุณแจ็คได้บอลไปเองครับมองหาเพื่อน ลูกนี้ยิงลอดขาเข้าไปครับเออหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทีม ออสตาการนำทีมธนิตไปแล้วนะครับว่าเขาจะกลับกันซะก่อน เอาละครับคุณโจ้ไปเองครับลูกนี้มองหาเพื่อนไม่มีใครลูกนี้แน่ครับ ลูกนี้ ยิงตามน้ำลูกนี้ไม่เข้าครับแม่คุณโจ้นะครับมองหาเพื่อนลูกนี้ไม่มีใครวิ่งตัดครับสวยครับ จ่ายที่ตัวครับ บางบอลลูกนี้โอ้โหดูล็อกลูกนี้ เอ้ย โอ้พี่ใหญ่นี่เซฟด้วยกรรมการไม่ยก เข้าไม่เข้าครับลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยไหมเอ้ย โอ้พี่ใหญ่นี่เอ้ย จะไม่ตบมือให้ประตูหน่อยเหรอครับ สี่เซฟติดติดกันเลยเนี่ย เออพี่ใหญ่ใจเย็นครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ครับเดี๋ยววันที่เจ็ดเดือนหน้านัดทำบอลลูนหัวใจครับ พี่ใหญ่ใจเย็นครับ นัดทำบอลลูนพี่ใจเย็น สี่เซฟไปแล้ว หกเก้าหกสิบแปด
เกมขึ้นมาแล้ว ลองแข่งจริงลูกนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห ลูกนี้ใครฮะ ใครยิงไม่ทราบ
ไม่รู้ครับรู้ว่าแรงมากครับ
น้ำหนักทะลุช่องมาทางซ้ายและทันแบ็ค
มามาลูกนี้
ชิปหนึ่งหนึ่งสองเป็นประตู
เรียบร้อยมา
เคาะบอลได้สวยงามทีเดียวจังหวะนี้นะครับ
ยิงได้คมมากด้วยฮะ
ครับผม
เหนื่อยครับบอก บอลยิงไกลลูกนี้แม่ เรียบร้อยครับเบอร์สิบสี่ไม่ธรรมดาจริงครับ ของทีมเพื่อนรองแขกครับแกนสำคัญทำทิ้งลูกนี้ไปแล้วหกแปดหลุดไปแล้วยังไงครับ ยังไงครับยิงหลบหลบลูกนี้ยังไงครับมองคืนหลังกลับมายังไงคืนไปที่เบอร์ยิงลูกนี้แม่พี่หลงสุดยอดจริงๆครับผมบอกแล้ว ใครใครผู้จัดการครับ บอลตัดยกกระโดดไปลูกนี้แม่ เรียบร้อยโอ้โหสวยงามมากครับไม่ธรรมดาจริงครับนำไปแล้วครับสามประตูต่อศูนย์โอ้โหยิง
แป้งน้อยนะคะน้ำตาลน้ำตาลเยอะค่ะสามารถทานสดได้เลย ช่วยเอ่อมีสารต้านมะเร็งนะคะเขาเรียกว่าแอนโทไซยานินอันนี้ก็จะแชร์ไว้ด้วยนะคะ
มากเลยครับขอบคุณครับ
เป็นเพจของด็อกเตอร์
ใช่ โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับนี่ฮะแฟน
ขอบพระคุณ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้ได้ได้ครับได้
ขอบพระคุณ
ได้ครับได้ครับ เอาละครับ อาจารย์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาเรียบร้อย
มาด้วยกันเห็นไหมคุณหลงแต่บอลลูกนี้ยังไงโยนยาวเข้ามายิงลูกนี้แหมประตูสกัดปัดออกไปได้ครับลูกเตะมุม
ทางเพจเพื่อนรองแขกนะครับเราไปกดดูกันได้นะครับ เอาละครับคู่นี้ก็
หลุดเดี่ยวไปแล้วยังไงครับไม่ต้องห่วงครับไหลคืนมาทำชิงยิงลูกนี้แม่ประตู
กลับมาให้เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกไหลมาให้เบอร์สิบสี่แม่จับบอลได้สวย
ยิงลูกนี้แม่ข้ามคานไปนิดเดียวฮะ แล้วโดยที่พี่หนึ่งเลิฟแอนด์เฟิร์สคืนมาแดนกลางยังไงครับบอลอยู่ที่หน้าประตูคืนคืนกลับไปพี่หนึ่งยิงลูกนี้เรียบร้อยแม่ไม่ธรรมดาครับ
หลังจาก
ออฟไซด์หรือเปล่าไม่ออฟออฟไม่ออฟออฟ
เพื่อนเราแข่งนี้ไปดีเลยไปครับนี่คือถือว่าเล่นแบบสปิริตนะครับ fair play นะครับยิงไกลลูกนี้ เบาไปนิดหนึ่งครับน้ำหนักไม่ดีพอครับก็ถือว่า เปิดโค้งนี้น้ำหนักนี่โอ้โหครับตรงนี้ชนผู้หญิงอายุห้าสิบจะไม่แต่งงาน ชนคานครับนี่ครับกันโซ่เมืองไทยออกมาให้ใครครับหนึ่งนะฮะโอ้ยแล้วก็เลือกกันยิงโอ้โห ครับลูกนี้เป็นลูกอันตรายครับสุราเตะเอาไปก่อนนะ โอ้ยลูกนี้
เตะไม่โดนบอลก็โดนขานะผมว่าชุดนี้แหละฮะคอยดูครับโดนท่านประธานสะกิดข้างหลังนิดนึงครับสีหลอดโยนยาวมาถึงพิชาติพิชาติว่าไงเกี่ยวจิ้มออกขวานี่ เป็นไง ออกด้านขวาไปนิดนึงนิดเดียวฮะเกือบได้ประตูครับนี่นี่ครับยังมองหาเพื่อนยังไงครับเอ้ความเก่านี่เป็นไงล็อกไม่ธรรมดากระชากไปแล้วยังไงครับตัวบังแล้วก็ล็อกอีกทีแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยบอกแล้ว ไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้ slow motion นะ หาเพื่อนยังไงออกไหลมาให้กับพี่ปีสิงห์มาดิพี่ปียิงลูกนี้เป็นโอ้ยแม่หกต่อสาม
คนเดียวโล่งๆ
หกต่อสาม ยิงลูกนี้เอ้ พี่ใหญ่ของเราปัดออกไปได้เสปอนเสปอนว่าไงเสปอนเจรอเสปอนยิงลูกนี้เอ้ นิดเดียวจริงๆครับมาอีกแล้วครับสีหลอดสีหลอดยิงลูกนี้เอ้
อ้าวกลับมาใหม่ครับ
ประตูปัดออกไปได้
โหกำลังจะมุดเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่ใช่คุณโจ
ไงครับสี่ต่อสองสี่ต่อสองยังไงโยนยาวมาทางด้านขวาให้เบอร์ยี่สิบเจ็ด
ยกมาลูกนี้พี่ใหญ่ออกมาแล้วแล้วก็
ยิงติดนี่ไงล้มคว่ำไปเลยเห็นไหมครับผมบอกแล้วรุ่นนี้เราเห็นทุกฉาก
โอ้โห พี่ พี่ใหญ่ก็กวาดเรียบเหมือนเดิมครับลูกนี้ก็เป็นลูกล้ำหน้าครับยกมา
ด้านซ้ายเสปอนจับกระชากไปเสปอนจริงลูกนี้แม่
เสเหรอคุณเหนื่อยวะก็บอกเหนื่อย ผมว่าแรงเสฟพี่
ไปแล้วครับส่งให้พี่สีหลอดลูกนี้ยิงดูแล้วก็
สีหลอด แม่กองเชียร์เฮสาวๆเฮกันลั่นเลยสีหลอดมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเออจะได้มีคลิปส่งให้ลูกเออเฮ
โอ้โห เหลือจะเชื่อครับลูกนี้ยกสวยๆครับ
อ่า
เอาเปิดมาลูกนี้ครับ คนเดียวลงโลก
ลูกนี้เรียบ
ไปแล้วก็เรียบร้อย โกโก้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 
โอ้ไม่ธรรมดาครับผลมงทำประตูลูก
จังหวะแต่เกมรับของ ออสตาการทำได้ดีหลงหลงเปลี่ยนไป แล้วโอ้ซุปเปอร์ประหยัดครับ super save ภาษาอังกฤษกับหมายเลขสิบสี่ครับท่าน วีรพัฒน์ยิงไปคุณผู้ชมแล้วโอ้โหเหลือจะเชื่อครับลูกนี้เป็นลูกสูตรนะครับ สูตรบอลเข้าเสาสองแล้วก็มงเข้าไปครับใช่อะไรหนึ่งหนึ่งใช่ไหม โอ้ใส่พันส่งบอลนี่สวยทีเดียวครับโจโจเปิดลูกนี้รถไปครับแต่แจ็ควันแล้วมันโอ้โหลูกนี้แม่น่าตัดสินใจดีครับ แต่บอลไม่เป็นไม่เต็มข้อเท้ากับบอลออก มาเปิดข้ามฟ้าสวิตช์มาทางขวาครับสวิตช์มาสวยโอ้โหโจจับบอลแรกไม่ดีโอ้โหครับลูกนี้เจตนาดีครับเปลี่ยนบอลข้ามฟ้าไปถือว่าเป็นดีเป็นลูกสูตรเลยนะ สวิตช์มาหลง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 ไปไหนวะ เอาครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ลูกชิปชิปชิปโอ้โห ลูกนี้ชิป ชิปหาเจอนะครับดีกว่าชิปหาไม่เจอ คืออะไรว่าชิปหาไม่เจอ และริมขวาขึ้นกลับหลังมาลูกนี้ยิงเรียบเรียบโอ้โหยังอยู่ นี่ฮะบอลบอลเดินสายครับอย่างนี้เรียกว่าสมอนไซด์แล้วก็โอ้โหโอ้โหแบบสวยทีเดียวจังหวะนี้หมายเลขสิบห้าล็อกโอ้โหพี่ใหญ่ไม่ธรรมดาเสียจังหวะนี้เซตบอลมาท่านรองแขกบอลชูและชิปลูกนี้น้ำหนักดีเหลือเกินแล้วก็ เรียบร้อยโอ้โหครับมาเป็นสูตรเลยครับ แม่ลูกนี้เปิดให้แดนกลางเข้ามาเติมนะครับแล้วก็เปิดบอลย้อย